สวัสดีครับ วันนี้นะครับอยู่กับช่องโชคดีการเกษตรนะครับผมอ่าวันนี้เราก็จะมาให้ปุ๋ยทางใบนะครับผมให้กับนาข้าวนะครับผมอันนี้ดำได้ประมาณสิบห้าวันนะครับผมอันนี้นะครับเริ่มปักดำประมาณนะครับผมวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสามนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาฉีดพ่นทางใบนะครับผมก็จะมีจุลินทรีย์ต่างๆครับผมมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับผมจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวแล้วก็มีน้ำหมักมูลสุกรนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการฉีดพ่นทางใบกันเลยนะครับผมไปกันเลยครับอ่ะเมื่อเราทำการผสมปุ๋ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มเปิดเครื่องกันเลยนะครับผม นี่นะครับปุ่มเปิดเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับ กดเลยนะครับอ่ะผมก็จะใช้สายยางนะครับผมประมาณสิบเมตรนะครับ เชื่อมต่อนะครับผมนี่นะครับ ผมจะฉีดพ่นนะครับผมบนคันแทเลยนะครับนี่นะครับ ต่อผ่านไม้นะครับผม แบบนี้นะครับ